จัดไปสวัสดีครับผมเซลป๊อกรถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธข่าวอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับ Nissan Almera ผ่อน 4,600 บาท คันไหนครับ เป็นคันนี้เลยด้านหลังผมนี่เองนะครับ ปีใหม่นี้เราจัดเต็มๆเลยครับ จัดหนักๆให้เลย ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ส่งมอบถึงบ้านนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาเรามาดูคันนี้กันนะครับ Nissan Almera 1.2e Sportech นะครับ ปี 2016 รถคันนี้ไมล์130,000ไมล์อยู่ที่130,000มาดูรถกันนะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาครับเป็นระบบไฮโดรเจนนะครับกระจังหน้ามาแล้วนะครับ ไฟ daytime มาแล้ว คันนี้นะครับบอกเลยว่าขับในเมืองการใช้ในเมืองประหยัดประหยัดมากคันนี้ครับบอกเลยว่าประหยัดนะครับ20 กิโลต่อลิตรนะครับคันนี้บอกก่อนเลยมาถัดมาด้านข้างกันแม็กได้แล้วครับแม็กรมดำนะครับได้แล้วนะครับคันนี้นะครับ Sportech ให้มาแล้วนะครับไฟเลี้ยวของเขานะครับอยู่ที่แก้มนะครับคันนี้นะครับยังไม่ได้ที่กระจกเนาะ ถัดมานะครับที่เบ้าจับของเขานะครับเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมกันรอยก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็กระจกของเขาเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นระบบปรับไฟฟ้าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย เป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับคิ้วมาแล้วนะครับคิ้วให้มาแล้วคันนี้บอกก่อนว่าเป็นสีขาวขาวแท้จากโรงงานขาวมุกคันนี้เป็นขาวมุกนะครับสีเดิมบอกก่อนคันนี้ลูกค้าซื้อรถยนต์ที่นี่นะครับรถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธคานะครับลูกค้าจะได้เป็นซื้อกับ Nissan อุบลราชธานีเลยเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับเป็นแบรนด์ของ Nissan เลยนะครับมาดูต่อครับคันนี้นะครับจัดไปเต็มๆจัดหนักๆให้เลยปีใหม่นี้นะครับคันนี้นะครับผ่อน 4,600 บาท จัดไป 84 งวดเต็มๆเลยนะครับมาดูด้านหลังกันด้านหลังนะครับได้แล้วนะครับเซ็นเซอร์หลังครับเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดเลยนะครับถอยจะชนมันก็จะดังติ๊ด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 นี่แหละครับสปอยเลอร์มาแล้วนะครับช่องเก็บสัมภาระเขากว้างไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมบอกก่อนว่าตระกูลของอเมร่านะครับช่องเก็บสัมภาระของเขานะครับค่อนข้างกว้างมากเลยครับกว้างไหมครับผมยื้อเข้าไปยังไม่ถึงเลยนะครับแขนหนึ่งบอกเลยเนี่ยยังไม่ถึงเลยบอกเลยว่าแขนหนึ่งก็เป็นเมตรแล้วนะครับตัวนี้ดูล้ออะไหล่เขาครับดูล้ออะไหล่คันนี้เลยดูเลยครับซิลิโคนจากโครงสร้างจากโรงงานนะครับล้ออะไหล่แม่แรงครบมาดูด้านหลังของเขานะครับข้างในมาต่อกันดีกว่า กว้างครับบอกเลยว่ากว้างเบาะของเขานะครับบอกก่อนว่าเบาะของเขาเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ บอกก่อนว่า ถ้าลูกค้าเป็นเกษตรกรออกรถต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เกษตรกรนะครับใช้เอกสารไม่ยุ่งยากแค่ 3 อย่างนะครับ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ หรือว่าสมุดเขียวนั่นเองนะครับสมุดเขียวเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ชาวนารู้ดีนะครับ ว่าสมุดเขียวคืออะไรนั่นแหละครับ ใช้ตัวนั้นนะครับ ปรับอัพสมุดล่าสุดแล้วก็มาหาผมเลยตัวนี้นะครับออกรถง่ายมาถัดมานะครับ ด้านข้างของเขานะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็นั่งสบายสะดวกสบายปรับได้นะครับตัวนี้ปรับได้นั่งสะดวกสบายค่อนข้างสะดวกสบาย บอกก่อนว่าคันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของเดิมมาตีเทิร์นเอาป้ายแดงของนิสสันอุบลราชธานีนะครับของเราก็เลยเป็นรถบ้านแท้รถบ้านแท้จริง รับประกันว่ารถไม่เคยชนหนักมาไม่ใช่รถน้ำท่วม รับประกันแน่นอน ถ้าลูกค้าซื้อรถกับผมไปว่าเป็นรถน้ำท่วมมาเอากลับมาคืนเลย ผมซื้อในราคาเต็ม คันนี้นะครับมาคันนี้เป็นเกียร์อะไรคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบของเขาคันนี้เป็นระบบอะไรบ้างอาจจะสับสนนิดนึงนะครับ ผมอาจจะพาไปไวหน่อย <laughs> ไม่ไวเท่าไหร่แค่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเล่นของเขานะครับ รับรอง FM AM แล้วก็ AUX อยู่ด้านนี้นะ AUX แล้วก็ USB อยู่ด้านนี้นะจะอยู่ด้านข้างนะครับไปเราไปดูห้องเครื่องเครื่องสวยไหมคันนี้นะครับผมเอาขึ้นมาล้างแล้วก็มาจอดแล้วก็มารีวิวให้ดูเลยคันนี้ลูกค้าหาค่างวดอยู่ที่ไม่เกิน 5,000 นะครับ คันนี้ 4,600 บาท ค่างวดนะครับ 4,600 บาท รถปี 2016 สีขาวแท้ รถสภาพสวยมาดูเลย ลูกค้าอยากทดลองขับมาดูได้เลย นี่เลยครับ ดูเลยครับโครงสร้างของเขานะครับ รถเดิมไม่เดิม รถแท้ไม่แท้ดูจากสีตรงนี้นะครับ เม็ดน็อตนะครับเม็ดน็อตไม่ว่าจะเป็นเม็ด body ต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ เดิมของเดิมนะครับ แบตเตอรี่อาจจะเดิมอาจจะเป็นของเก่าของเดิม ไม่เป็นไร ซื้อกับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยแบตเตอรี่ ผมรับรองว่าแบตเตอรี่ต้องมีปัญหาแน่นอนใช่มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก่อนออก ผมเปลี่ยนที่ศูนย์ Nissan เลย คันนี้บอกก่อนว่ารถคันนี้ปี 2016 ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างคันนี้นะครับฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับ ฟังให้ดีฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาท ลูกค้าเครดิตดีหรือว่าเครดิตไม่ดีนะครับ ออกรถ0 บาทได้ ลูกค้าไม่มีเครดิต ออกรถ0 บาทได้ไหมออกรถได้ครับมาหาผมเลย เดี๋ยวผมจัดให้ไปทุกที่อาจจะไปเช็คเครดิตมาแล้ว ลูกค้าอาจจะงงว่าออกรถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์แล้วทำไมต้องเครดิตดีถึงจะฟรีดาวน์ได้ มาหาผมไม่มีเครดิต ไม่เคยมีหนี้มีสินเลย มาหาผมผมจะพาออกคันนี้เลยผ่อนอยู่ที่ 4,600 บาท ราคา 319,000 บาท ของผมไม่ได้มีแค่สีเดียวผมมีให้เลือกตั้ง 3 สี 4 สี มีให้เลือกให้เยอะเลยครับ เป็น 10 10 คันนะครับ Nissan Almera ของเรานะครับ วันนี้ผมต้องขอฝากคันนี้ไว้หน่อยนะครับ ลูกค้าครับ Nissan Almera 1.2e Sportech ปี 2016 ไมล์130,000ฟังไม่ผิดแน่นอน ไมล์แท้ไมล์130,000ราคาอยู่ที่ 319,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 4,600 บาท เอาไปเลยคันนี้นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0842923326 เซลป๊อกนะครับ รถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธคาวอุบลราชธานีนะครับ ที่ตั้งของเราอยู่ที่ไหนครับ ติดกับศูนย์ Nissan สาขาดอนกลางอุบลราชธานีนะครับ ก่อนถึงยูปาร์คขาเข้าเมืองอุบลนะครับ อ่ะฝากอีกครั้งนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 319,000 บาท เอาไปเลยคันนี้นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมจะมารีวิว ผมบอกเลยผมขายตรงครับผม สวัสดีครับ